สบายดีพี่น้องบัสสุขุสุคนพักเถียงแล้วพี่น้องเลยแล้วแก็ต้องยืนมั่งคอยโตคอยอยู่ในสีเอาเอามากิน้าเปออยกตีข้าสิได้ยังกินเพลนี่กอ้วงสิกินยังเพลนไอ้วง อ้อแต่หองเหี้ยนพี่น้องอุ้ยเหมือยลายหนักเหี้ยนท้าโอสมองบ่คอยว่ปันดความจืจำกับบดี เอาแต่ตัวแดงเอาแตา่แดงเจ้ามาันแปลกหือแปลกตาได้กูกำลังจะเคนเอามาแต่ห้องเฮียนพี่น้องเลยตอนเที่ยงก็เลยน่แหละพวกเอื้อยเพิ่นกลังมาเห็ดอยู่เห็ดกินเมนูไข่เมนูไข่ <c oughs> นี่ไอ้วงไอ้วงบัดดงดอกไม้ถือ <c oughs> เป็นรุ่นเอื้อย มาเด้อมาเด้อมาเด้อเห็ดอยู่เห็ดกินเด้อมาหนีมีเมนูนี่ล่ะเมนอนครอบเนื้อได้ไข่สองหน่วยกับปลาทูตัวหนึ่งือเห็นนั่นห่อมานั่นเลยพี่น้องนี่ไข่กระเจ้าแตกเจ้าแตนบลาใส่กระตาโหลดมาเดูฮะพวกอันนั้นพอุ่นก่อนดีกว่าเย็นนะอ๋อหามุมท่ายมันบ่เห็นหนาเห็นแต่อยู่ทางล่างนี่ให้ออกมา แม่คูปไปกระปจังท่ังวันนลืมอันวานมันแซงคือดกมันแซงไงใส่กองขักแนวอุ้ยนจลด7,000เจ็กบนึงเอาใช้อันัก็ถึแพ้อนี่ยเต้าอืมอมันเมือบอกเลยด้อไรเวดเจ็ดพันวดเจ็ดพันกีบอันนี้มีอนเเกนเเกนกระลังอุ่นแกงวายออมวาเเคเป็นเอือยของหมูห้าเนาะ หมูทอดหน้าชื่อนางคอนงงอ่านี่เป็นเอื้อ<า>ยเฮาน้าเป็นรุ่นน้องเพิ่นไผ่ไม่ยอมปฏิติธเอื้อยข้าหมูติ๊กข้าวเฮียนมทัทะยมน้ำกันพุ่นละ่ะกูอยู่ซ่องกนทางหนอกูบ่ไภาษาได้เมื้อนี้มากินข้าวอยู่เฮือนเออเคนย่างออกจากห้องเฮียนขึ้นมานี่มันใกล้เนาะ ส,สะ,ดดะดวกสบายทั้ง,งนั้นเอ้วงกำลังสิตมามกแตกเราไปเรามาบอกเรามาเราไปเราผ่านตอนนี้ได้ถือฝ้าครัวดจุ่มเอเื้อยเหมือนออกนอกเนาะน,นี่ออมไว้เด้อพี่นอ้องของกินจุ่มข่าวสื่อมานี่ถือมาแต่เฮือนอันนี้ ไข่กำลังจะทอดไข่และอันนี้เมนบักแตงเดยวงเพิ่นกำลังจะตำเนาะแต่ว่าทาทอดไข่ซุปก่อนใส่เครื่องปรุงไว้แต่ประันยวกนางคลอดเนาะพังวัาสมิมีข่าวดีวัาสิได้มือได้เนี่ยว่ะสิิ่งหาปลาเชิญได้หาตะบัดน้องชายวันแ้วผัดมิตรซีรีส์ อ่าแม่นแล้วคนນອาົນເຮົາ กินเผากินเผาผมเป็นย yeah, no ังดกกินเผาอันสตาร์น like ่ะมันแฉบอกกินเผาคือมันแฉะวายก็มาได้เห็นเจ้าใดมาได้เห็นเจ้ายูเจสเองอ่ะมาเจอคนงามเจ้าคนงามเจ้าโดดเด่นกว่ามุ้งเลยเห็นมาพป็นที่ตั้งก็ทางนั้นอ้าวตั้งปิ่นว่าแล้วถืก็ได้เั็นหน่อยเราชิ่มเข่าแล้วบัดนี้เอายโอ๊ยเราหลุดทุนแน่ กินบัวชายบัวหายไชาเลาอกาะาเลาอนใ่วิดีโอใบชื่อบ่หรือวัไนแลดเออบวสิปตดต่อบ่ปนี่ตัดแม่มึงงามนดอกคะแนนตาต่อนั่นตัดให่งามงานี่เด้อตาต่อได้งามงามด้เฮ้ยมกนี่จัดังยงยูทูบยูทูนลน่อเล้ันเนาะได้จักันนั่นแหละได้จะกคนเราติดตามนะ สองหมื่นปายโหได้ลายเทะายโ่ตชุ้มกว่าต่ำทางงลาได้บราณสองหมื่นายนีได้ลายะไร้งได้ลายประด้บ่องหมื่นปลายมันอิงตามนะมันบลอดใต้โตอะยังเรังเดือดอดบปอรนโอ้ย

เมนคว่วเน้นเนาะหลังจากกินข้าวแล้วเนาะพี่น้องเฮากะจะมากอยแจวเพราะวะ่าเออไอพันยากินสมมะคามอันนี้ใส่น้ำตาลบวงจะลุดมือน้ำปลา ของนัพวนพริกป่น เรียบร้อยพี่น้องอาเข็มค้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบสำนีก่อนนะพี่น้องพบพอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไเมด้อพี่น้องบทสุขสุขคนเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะตัวใดที่บ่มบะสมก็ขอ,ขอโทษขออาภาัยนำลายลายสำหรับคลิปนี้สบายดี